สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีนะครับในเดือนเมษายนนี้ความรักของเจ้าชะตานะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำนะครับจะเกิดขึ้นอะไรกับเจ้าชะตาและดวงชะตาของคุณบ้างเรามาฟังคำนายดวงชะตาตลอดเดือนเมษายนกับเรื่องของความรักนะครับอันดับแรกเรามาวัดพลังงานไพ่กันก่อนครับว่าดวงชะตาของคุณนะครับกับเรื่องของความรักเองแล้วเนี่ยเด่นกับเรื่องอะไรไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้แบบ random ก็ได้ครับอันดับแรกนะครับชัดเจนมากว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นสำหรับคุณเนี่ยเด่นมากๆคือเรื่องของความเป็นห่วงนะครับผมตอบเลยว่าเจ้าชะตาเองเนี่ยเด่นมากๆคือการเป็นห่วงการรักเขาแค่เพียงฝั่งเดียวการรักเขาแค่เพียงฝ่ายเดียวนะครับหรือว่าการเปิดใจให้กับความรักแค่เพียงฝ่ายเดียวถ้าในเดือนเมษายนนี้คุณกำลังตามหาความรักกำลังตามหาคนที่ใช่กำลังตามหาคนที่ชอบกำลังตามหาคนที่ห่างออกไปและมีความโหยหาที่รู้สึกว่าอยากจะคิดถึงเขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดกันกับเขาอยากจะสัมผัสใกล้ชิดกันอีกครั้งเนี่ยผมตอบเลยว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะได้สัมผัสใกล้ชิดกับเรื่องของคนที่ห่างออกไปไกลออกไปเลิกลาออกไปเป็นคนคุยเก่าเป็นคนในความสัมพันธ์เดิมดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์สำหรับการได้กลับมาคุยกันอีกครั้งครับพลังงานไพ่สื่อสารกับคุณว่าเขาจะกลับมานะครับหรือว่าเขาจะเปิดใจให้กับคุณอย่างจริงจังไหมนะครับลำดับที่หนึ่งชัดเจนมากว่าเป็นคนในวงศาคณาญาติเดียวกันหนึ่งเลยคือใช้คำว่าครอบครัวเดียวกันใช้คำว่าสามีภรรยาร่วมนะครับเคยคิดว่าจะแต่งงานร่วมกันหรือใช้สถานะการแต่งงานร่วมกันมาแล้วเคยเป็นพ่อของลูกเคยเป็นแม่ของลูกเขาจะกลับมาหวนกลับมาหาความสัมพันธ์อีกครั้งเพราะว่าไพ่แทนตัวอันดับแรกนะครับคือการเปิดพลังเนี่ยชัดเจนมากว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณคือการโหยหาและการถวิลหาเมื่อคุณเข้ามาเจอในคลิปนี้แล้วเนี่ยชัดเจนมากว่าคุณกำลังรอคอยเขาอยู่นะครับลำดับที่สองนะครับเด่นชัดเจนนะครับว่ามันคือข้อตกลงและการร่วมพันธสัญญาร่วมกันนะครับการเป็นพันธสัญญาร่วมกันผมพูดตั้งแต่ช่วงต้นแล้วว่ามันคือคำว่าครอบครัวมันคือสามีภรรยามันคือพ่อของลูกมันคือแม่ของลูกนะครับคือกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันอีกครั้งกลับมาคุยกันอีกครั้งกลับมาเพื่อแก้ไขอีกครั้งพดุงคำว่าครอบครัวให้เดินต่อไปนะครับลำดับสุดท้ายนะครับพลังงานจากไพ่อยากจะบอกอะไรเราเพิ่มเติมนะครับ ลำดับสุดท้ายเนี่ยชัดเจนมากว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับคุณเนี่ยคือการได้เปรียบทุกกรณีนะครับสิ่งที่เป็นพลังงานจากไพ่เองแล้วเนี่ย random และชัดเจนมากว่าการที่คุณจะก่อเกิดหรือว่าการที่คุณจะเปิดใจให้กับความสัมพันธ์เนี่ยคุณจะได้เปรียบทุกกรณีเขาจะกลับมาครับกลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งกลับมาสานสัมพันธ์อีกครั้งกลับมาเป็นหนึ่งในสมาชิกคนในครอบครัวอีกครั้งผมตอบเลยว่าในเดือนเมษายนเป็นโอกาสสำหรับคนที่รอคอยความรักรอคอยคนเก่าๆรอคอยคนในความสัมพันธ์เดิมเปิดใจให้กับความรักเพื่อการกลับมาอีกครั้งครับเด่นมากที่สุดนะครับได้แก่ชาวธาตุลมครับราศีเมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุมแล้วก็ชาวธาตุดินครับราศีพฤษภราศีกันแล้วก็